สวัสดีครับทุกคน สวัสดี FC ทุกท่าน ก็วันนี้มาเอาผึ้งนะ รังที่ 5 ของวัน คนดูเนี่ย มากับพี่ชายผมดำสุรินทร์นะ คนดู ข้างบนตะ มิ่มนะ เอามิ่ม คนดู เดี๋ยวผมมาซูมไปดู คนดู อยู่ข้างบนไหนปะ นั่นรังยังใหญ่ คนดู มิ่ม มิ่ม เนี่ย ก็รอติดตามชมว่าจะได้ไหม มันสูง เพราะมันสูง คนดูเนี่ย พี่ชายขึ้นต้นไม้อยู่ เนี่ย รอดูทุกคน รอดู มาคนดู รอรับผมนั้นเนี่ย ดำสุรินทร์นะ หัดเอาผึ้งมา หัดเอารังมิ้มนะคนดูเนี่ย มากับพี่ชายคนนะ ให้ดูรังมิ้มคนดูเนี่ย เนี่ย ใส่แกธูปเอาคนดูเนี่ย มือใหม่หัดนะคนดู หัดเอา นะคนดูเนี่ย หัวใหญ่คนดู ชาวบ้านเขาก็มาเอาวัวกันนะ นี่ ตาบนะ ดังอ่อนคนดู นะ ฝากพี่ชายไปนะ ดำสุรินทร์นะคนดู นี่ เด็กบ้านนอกครับผมนะพวกเรา <laughs> บรรยากาศบ้านๆ นะคนดูเดี๋ยว เนี่ย รอติดตามชมครับทุกคน ว่ายังไง มาคนดู จะเอาแล้วคนดู เนี่ย เป็นมิ่มนะคนดู มิ่มสวย รังสวยมากคนดู สั่นมือสั่นนิดนึง เนี่ย พี่ชายเอาคนดู รอติดตามชมครับผม ยังจะมูจะจา มาคนดู เอาแล้วคนดู ก็บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาทุกคน ขี่รถหามิ่มนะเนี่ยคนดู ข้างๆ สระนะ นี่ ครบ นี่เห็นปะ ผมซูมให้เนี่ย ใช่คนดู นี่เห็นปะ เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว โอ้โห รังโคตรขาวคนดู เป็นมิ่มนะ มิ่ม เดือน 5 คนดู ครับปะเนาะ เดือน 5 คนดูเนี่ย ของแท้แท้วะ เอาละ หันหน้ามาเนาะ นี่คนดู รังสวย รังสวย ยาวๆ ไปเลย เนี่ย แต่งกิ่ง แต่งกิ่งอยู่คนดู นี่ คลิปนี้ยาวๆ ไปเลย นั่นเลย จะรับก่อนนะคนดู ได้เลย นี่ตอนลงนะคนดู จะมีจัดหา <laughs> นี่ ได้ นี่คน เรียบร้อยครับผม รังที่ 5 ทุกคนนะ แต่รังที่ 3 ของวันคนดู นี่ ก็จัดไปหามิ่มนะ ตามสไตล์เด็กบ้านนอกคนดู ก็เนี่ยแหล่งน้ำคนดูเนี่ย มากับพี่ชายดำสุรินทร์นะคนดู สรุปนะ โห นึกว่าจะไม่ได้นะ สวย สวย สวยนะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ทุกคนนะ คนดู ก็สุรินทร์หวานเจี๊ยบนะ นี่ดู มิ่มสวยๆ ทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนครับ ผมขอบคุณคนดูทุกท่านที่เข้ามา ฝากเคาะจอเคาะใจ ฝากกดติดตามทุกคนเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ก็ดู นี่ดูบรรยากาศชิวๆ รังที่ 5 ทุกคน ฝากด้วยครับผม